สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ ทางศูนย์เรียนรู้ ของเรานะครับนะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจ พอเพียงนะครับนะบ้านอามุย นะตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับนะวันนี้จะพาท่าน ผู้ชม นะครับนะมาเยี่ยมชม ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับนะว่า ในศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นนะครับนะเราได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไว้บ้างนะครับนะอันนี้ก็ มาดูกันเลยครับนะครับนะตรงโซนนี้นะครับนะเราก็ได้มีการ เลี้ยงเป็ดเทศบาร์บารี่นะครับแล้วก็มีห่าน นะครับนะห่านจีนนะครับนะมีทั้งสีขาวแล้วก็ สีเทานะครับนะบวกกับ ก็มีผสมผสานไปด้วยเป็ดอีเหลียงนะครับ4ตัวนะครับนะตัวเล็ก ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับนะที่มี สีดำคอขาวๆนี่ก็จะเป็นเป็ดคอดักนะครับนะเป็ดคอดัก ตัวเล็กนะครับนะเป็นตัวเล็ก นะครับนะก็ได้ความอนุเคราะห์จาก ทาง ลูกไก่นะครับนะที่ฟาร์ม จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะได้ อนุเคราะห์นะครับนะอนุเคราะห์ให้ศูนย์เรียนรู้ของเรานั้น นะครับนะได้นำมาเลี้ยงไว้นะครับนะให้กับ เด็กน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับนะได้ ไว้ศึกษานะครับนะให้รู้จักนะครับนะเป็ดคอดัก ขนาดเล็กนะครับนะเขาก็จะเป็น เหมือนกับ นกเป็ดน้ำนะครับนะนกเป็ดน้ำนะครับนะเขาก็จะอยู่ สไตล์เป็นสัตว์ป่านะครับนะแต่เขาพอมาอยู่รวมกันอย่างนี้เขาก็ไม่บินไปไหนนะครับนะตอนนี้ก็จะเป็น ห่านจีนขาวนะครับนะก็ได้มาจาก ฟาร์มเชียงใหม่เหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็น ห่านจีนสีเทานะครับนะห่านจีนสีเทาก็ได้มา2ตัวจาก เครือข่ายนะครับนะในหมู่บ้านข้างเคียงของเรานะครับนะได้อนุเคราะห์มานะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับนะก็จะเป็นโซนที่เราเลี้ยง ไก่ นะครับนะไก่พันธุ์ไข่ นะครับนะก็ทางศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นก็มีอยู่10ตัวนะครับนะก็เริ่ม ให้ผลผลิตแล้วนะครับนะหลังจากที่เราซื้อจากฟาร์มมา เลี้ยงกันเป็นไก่สาวนะครับนะแล้วก็เราได้ความอนุเคราะห์จาก นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ไก่ดำนะครับนะไก่ดำนะครับเป็นไก่ดำพระราชทาน นะครับนะซึ่งทาง ศูนย์จักรพันธ์เพ็ญสิรินะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ นำไก่ดำพระราชทานนะครับนะแล้วก็ส่วนที่ อยู่ ข้างบนนี้ก็จะเป็นไก่ป่านะครับนะเป็นไก่ป่าก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับนะไว้ให้ น้องๆนักเรียนนักศึกษาและกลุ่มเกษตรกรที่สนใจเลี้ยง นะครับนะได้มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้ กับพื้นที่ของตัวเองนะครับนะไก่ดำพระราชทานนั้นก็จะเป็น ไก่ที่เป็นไก่สมุนไพรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็โซนนี้ก็จะเป็น เป็ดพระราชทานนะครับนะเป็นพระราชทานเหมือนกันจากศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์เหมือนกัน นะครับนะซึ่งทางศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นก็ได้ มา 30 ตัว นะครับนะก็ เป็นเป็ดพันธุ์ไข่นะครับนะเป็นเป็ดพันธุ์ไข่เป็นพันธุ์ บางปะกงนะครับนะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทาง ประเทศไทยของเรานั้นได้พัฒนาขึ้นมานะครับนะผสมผสานขึ้นมานั่นเอง นะครับ แล้วก็มี วัว2ตัวนะครับนะเราก็ไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับนะเลี้ยง ไว้ นะครับเพื่อที่จะเอามูลของเขานะครับนะเพื่อจะเอาขี้ของเขานั้นมาใส่ พืชพันธุ์ ผลไม้นะครับในศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็น เจ้าบุญรอดนะครับนะหลังจากที่เขาโดนโรค lumpy skin นะครับนะ lumpy skin มาก็เกือบตายนะครับแล้วเลย มีหมอชาวบ้านนะครับนะมาฉีดยาให้ก็ รอดตายนะครับนะอายุได้1ขวบแล้วนะครับนะได้1ปีแล้ว นะครับนะส่วนโซนนี้นะครับนะก็จะเป็น <coughs> การเลี้ยงกบในกระชัง นะครับนะกบในกระชังเราก็ ทำกระชังแบบง่ายๆนะครับนะง่ายๆโดยที่ เรามีกิโลนนะครับนะไปซื้อกิโลนอันละ30 บาทนะครับ แล้วก็ เชื่อมเหล็กขึ้นมาเป็นกระชังลอยนะครับ เป็นลักษณะกระชังลอยนะครับ นะกบนี้เราก็ได้ ซื้อจากฟาร์มอื่นมานะครับนะจำนวน300 ตัวนะครับ300 ตัวก็ ซื้อมาเพื่อที่จะทำเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีหน้านะครับนะก็เพื่อที่ป้องกันไม่ให้สายเลือดชิดนั่นเองนะครับนะหลังจากที่ ถ้าเราใช้ พ่อ นะผสมลูกลูกผสมพ่อนะครับ แม่ผสมลูกนี้ก็ อาจจะทำให้ กบนั้นนะครับนะเกิด พิการขึ้นมานั่นเองนะครับนะครับก็ โซนนี้นะครับนะก็จะเป็นแหนแดงนะครับนะก็เลี้ยงไว้เป็นอาหาร ทั้งเป็ดไก่นะครับนะก็ กินได้หมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเขาจะมีโปรตีนอยู่ที่ 30% นะครับนะก็ เป็นอาหารลดต้นทุนนั่นเองนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ เรา นะครับนะได้นำท่านผู้ชมมาอัปเดตในเรื่องของด้านปศุสัตว์นะครับนะก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะไว้ให้เป็นนักเรียนนักศึกษาไว้กลุ่มเกษตรกรที่มาศึกษานะครับนะก็ ขออนุญาตลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะทางศูนย์เรียนรู้จะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ